คลิปนี้พาเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับรถที่น้องลิซ่าขับ หลังจากน้องปล่อยคลิป Happy Birthday วันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีกันค่ะ ล่าสุดนี้มันก็เริ่มมีข้อมูลออกมามากมายจากผู้รู้บ้างนะคะ นักข่าวบ้าง แต่ว่าต้องบอกว่ามันยิ่งใหญ่ตรงที่ทั้งโลกมีแค่ สิบ คันนี่แหละค่ะ มีการนั่งรถแล้วก็ขับรถเองด้วยนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งไปด้วยสีเหลือง ซึ่งแอดก็นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว โดยน้องลิซ่าขับรถ Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสาม Mansory G-Class สีขาวมูลค่ากว่า สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่นล้านบาทไทยนะคะ อันนี้คือราคาบาทไทย และยังไม่รวมที่น้องลิซ่าตกแต่งด้านในเป็นสีโปรดนั่นก็คือสีเหลือง อีกหลักกี่ล้านก็ไม่รู้นะคะ ด้านใน พาเพื่อนๆมาเปิดสเปค Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสาม Mansory G-Class ซึ่ง Mercedes เอ เอ็ม จี จี หกสาม สี่คูณสี่ ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี Off-Road ที่โดดเด่นมากของ Mercedes และเมื่อได้จูนเนอร์ชื่อดังอย่างเยอรมนี อย่าง Mansory นะคะที่โชว์ชุดแต่งแบบสุดโหดของโมเดลดังกล่าวในชื่อ Mansory Cronos สี่คูณสี่ เจ้าตัวนี้จะมีของจำนวนจำกัดเพียง สิบ คันเท่านั้น ซึ่งน้องลิซ่าคือหนึ่งในนั้น ส่วนการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเมื่อใช้งานแบบผสมอยู่ที่ สิบสามจุดสาม ถึง สิบสามจุดหนึ่ง ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ขณะที่การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อใช้งานแบบผสมอยู่ที่ สามร้อยสี่ ถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซินรหัส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด วี แปด สูบ สี่จุดศูนย์ ลิตร สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี bi-turbo กำลังสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ เอ เอ็ม จี Spaceship ที ซี ที ไน จี Tronic เก้า จังหวะขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ เอ็ม จี Performance โฟร์ Matic All Wheel Drive with Dual by Torque Distribution Off สี่สิบ ต่อ หกสิบ โอ้ my god ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะทุกคน มันมีสิบ คันทั่วโลก และก็น้องลิซ่าเป็นหนึ่งในนั้น นอกจากนี้เรื่องรถของน้องลิซ่านี่แหละแฟนคลับเขามีการซูมเข้าไปจากภาพนี้จะได้เห็นว่ามีรถอีกคันนึงจอดซ้อนกันอยู่จ้ะแม่ เพราะว่าน้องลิซ่าถ่ายเพียงด้านเดียวใช่ไหมอุ้ยเป็นสาวนักซิ่งนี่นะ หลายคนบอกว่าคิดว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคันแน่นอนค่ะ คนรักรถไม่พลาดแน่ๆ เพราะว่าน้องลิซ่าเป็นสาวนักซิ่ง ว่าแต่ว่าจะมีอาการเหมือนแมวงอกไหมนะคะน้องลิซ่า แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสวยและก็รวยมากแถมรถคันที่ present ในคลิปเนี่ยก็มีแค่สิบคันจากบ้านก็ใหญ่ เออเกาหลีเขามีชั้นใต้ดินทุกบ้านเลยนะคะเนี่ยในซีรีส์ก็ชอบเดินลงชั้นใต้ดินค่ะ ไปลานจอดรถเหมือนกันเลย โอ้ยไฮโซโกเก๋ที่บอกว่าน้องลิซ่าชอบรถมากๆเนี่ยจากตู้เก็บของของน้องลิซ่านะคะ ด้านบนจะมีพระพิฆเนศใช่ไหมแล้วก็ด้านล่างจากพระพิฆเนศเนี่ยค่ะจะเป็นเลโก้รถนะคะ โอ้น้องลิซ่าของเรานักสะสมเลโก้รถนี่นะ ชอบรถของแท้ไม่ธรรมดาจริงๆ สมฐานะบอสสาวของเรามากๆ
Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?